ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ ใครที่คิดจะลองงานมีโอกาสได้งาน คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ ใครที่ทำงานออนไลน์ ใครที่ลงทุนทำงานออนไลน์มีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมนะคะ ตามมาให้คุณปวดหัวช่วงนี้ชักหน้าไม่ถึงหลัง ห่วงหน้าพะวงหลัง คิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องครอบครัว คิดเรื่องรถนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำงานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้ถูกโปรโมทนะคะ ตอนนี้ใครที่จะลงทุนนะคะ ใครลงทุนทำอะไรเกี่ยวกับงานมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ถ้ามีโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมานะคะ โปรเจกต์นี้นะคะ มีโอกาสได้ ได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน ทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีส้มนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หนึ่งหกสองนะคะ หนึ่งหกสอง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ